มาแล้วตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้ความขัดข้อง ความอด ความอยาก ความยาก ความไม่มี ความไม่รู้ ความไม่เห็น ความไม่เป็น ความไม่เคย ความไม่ได้ ความไม่ทราบ ความไม่สำเร็จ ทุกเรื่อง ในสามแดนโลกธาตุ ทั้งทางโลก และทางธรรม จงอย่าได้ บังเกิดขึ้นมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ในทุกสิ่ง ที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ ได้เป็น พระพุทธเจ้า หรือพระปัจเจก หรือพระโพธิสัตว์ หรือพระอรหันต์ หรือพระอัครสาวก องค์ใดองค์หนึ่ง ในพุทธกาลข้างหน้า ได้สำเร็จ โดยฉับพลันทันตาเห็น ตามที่หลวงปู่ดู หลวงตาม้า เห็นว่าเหมาะสม กับข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อค้ำจุน พระพุทธศาสนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จ มีทิพยสมบัติ มีสมบัติจักรพรรดิ มีโภคทรัพย์ เหมือนหลวงปู่ดู พรหมปัญโญ หลวงตาม้า วิริยธโร ได้สำเร็จ โดยฉับพลัน ทันตาเห็น ขอให้หลวงปู่ดู หลวงตาม้า พร้อมบริวารทั้งหมด ช่วยเบรก กรรมไม่ดีทั้งหมด ของข้าพเจ้าทั้งหลาย อย่าให้ตามทัน และช่วยตัด ความกังวล เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ เรื่องหนี้สิน เรื่องธุรกิจ เรื่องการงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ เรื่องการศึกษา เรื่องบริวาร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดชีวิต ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหล ย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
สำเร็จ เป็นผู้มีทรัพย์มาก
เป็นผู้มีทรัพย์มาก
ในกาลปัจจุบัน
ในกาลปัจจุบัน
ได้สำเร็จ
ได้สำเร็จ
โดยไวที่สุด
โดยไวที่สุด
ภายในชาตินี้
ภายในชาตินี้
สำเร็จ
สำเร็จ
ได้เป็นมหาเศรษฐี
ได้เป็นมหาเศรษฐี
มีทรัพย์สินเงินทองไม่พร่อง
มีทรัพย์สินเงินทองไม่พร่อง
ทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้
ทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้
ไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณ
สามารถเลี้ยงดูตัวเอง
สามารถเลี้ยงตัวเอง
และบริวารทุกคน
และบริวารทุกคน
ได้อย่างสุขกายสบายใจตลอดชีวิต
ได้อย่างสุขกายสบายใจตลอดชีวิต
ขอให้หลวงปู่ดู
ขอให้หลวงปู่ดู
หลวงตาม้า
หลวงตาม้า
ช่วยปรับธาตุ
ช่วยปรับธาตุ
ฟอกธาตุ
ฟอกธาตุ
รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
ทุกๆโรค
ทุกๆโรค
อาการเจ็บป่วยทุกๆอย่าง
อาการเจ็บป่วยทุกๆอย่าง
ที่เกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้น
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้หาย
ให้หาย
สำเร็จ
สำเร็จ
เป็นปกติ
เป็นปกติ
โดยฉับพลัน
โดยฉับพลัน
ทันตาเห็น
ทันตาเห็น
ไม่ป่วย
ไม่ป่วย
เป็นโรคใด
เป็นโรคใด
แม้แต่โรคเดียว
แม้แต่โรคเดียว
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สำเร็จ
สำเร็จ
มีอายุขัย
มีอายุขัย
ท่านใดปรารถนาอายุขัยกี่ปีในชาตินี้ระบุเลยนะคะ ได้สำเร็จ
ได้สำเร็จ
เพื่อใช้ธาตุขันธ์นี้
เพื่อใช้ธาตุขันธ์นี้
ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา
ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา
พุทธัง
พุทธัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
สังฆัง
สังฆัง
อธิษฐามิ
อธิษฐามิ
สาธุ สาธุ สาธุ